ตอนไม่เป็นตัวยุง มันก็น่ารักหรอกไม่น่ากลัวหรอก ชื่อก็น่ารัก ไม่ใช่น่ารักแค่ ตอนไม่เป็นยุง <laughs> ลูกน้ำอย่างนี้ ยิ่งภาษา อีสานภาษาลาวของจอยจ้อยนี่ยิ่งน่ารักใหญ่เลย แมงงงเงง แต่ไม่พอเป็นตัวยุงแล้วคนถึงได้รู้สึก ขยะแขยงนะก็ไม่รู้ ไอ้เจ้าตัวเขาก็ร้ายเหมือนกันเนี่ย ธรรมดาใช่ไหมล่ะ กินเลือดคนนี่ยังกระยักเอา เยอะจริงๆอยู่ในขันเดียวกัน เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ